นอนนอนนอน นอนนอนนอน ตามมาออนซอนดูสินอนนอนเหนือใคร หลับสิเออ เผลออ่อนใจ ดูเป็นของใครเป็นท่านชายให้แขนนอน ดีรักกันดีกว่ามิควรโกรธา น้องมาอ่อนสอน มีชีวิตต้องนอนขอแค่พักผ่อนให้เนื้ออ่อนก่อนใคร นอนนอนนอน นอนนอนนอน เจอเรื่องอันอ่อนจะให้อ่อนนานเท่าไร หลับหลับหลับ หลับหลับหลับ มีดีอย่างไรลองนอนได้ไม่รู้ตัว นอนลึกกว่ายากเย็น โดยนอนก็เป็นใจเย็นอย่าอยู่ วันที่รู้ดีทั่ว ด้วยไม่เคยกลัวขอตัวหลับนอน